ยาเสพติดสำหรับเรื่องยาเสพติดบั่นทอนพวกเราทุกคนครับสัปดาห์หน้ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขชื่ออนุทินชาญวีรกูลลงนามใครถือครองยาเสพติดเกินหนึ่งเม็ดผิดกฎหมายครับ ไม่ได้แล้วนะครับไม่ใช่ว่าสิบถึงสิบห้าเม็ดค่อยผิดกฎหมาย จากนี้ไปหนึ่งเม็ดต้องผิดกฎหมายที่เขาบอกประกาศสงครามยาเสพติดเปล่าๆนี่แหละครับประกาศสงครามยาเสพติดครับหนึ่งเม็ดก็ผิดกฎหมายครับทำให้เรา เป็นโรคประสาทว่าลูกหลานเราจะเป็นยังไง จะไม่มากวนใจเราอีกต่อไปครับใครถือยาเสพติดหนึ่งเม็ดไม่ใช่ผู้ป่วยนะครับจะเป็นผู้ค้าครับผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายรุนแรงด้วยภูมิใจไทยจะทำครับทำสงครามยาเสพติดไม่ต้องไป อุ้มใครไม่ต้องไปทำให้ใครหายไปใช้กฎหมายบังคับครับเลือกภูมิใจไทยครับมันจะได้อยู่ในระบบที่ถูกต้องครับพี่น้อง
เรื่องยาเสพติดเนี่ยนะครับ คุณอนุทินปราศัยใช่ไหมแล้วไปพูดเรื่องนี้เรื่องของการปราบยาเสพติดบอกยาเสพติดภูมิใจไทยมองว่าเป็นปัญหาใหญ่ เราต้องแก้ไขด้วยการแก้กฎหมายจากนี้ใครครอบครองยาบ้าหนึ่งเม็ดเท่ากับผู้เสพสองเม็ดขึ้นไป
นะ
เป็นผู้จำหน่ายเลยโทษหนักเลยเตรียมลงนามเร็วๆนี้นะ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าประชาชนเนี่ยพี่จะรู้สึกยังไง อีกด้านหนึ่งคุณก็ปล่อยกัญชาใช่ไหม
ครับ
คือเทรนด์ของโลกตอนนี้พูดตรงนะ คือต้องการที่ยืดหยุ่นใช่ไหมฮะ กับไอ้ recreational drugs อะไรพวกนี้
อ่าอ่า
ให้มันมีความยืดหยุ่นเพื่อไม่ให้มันล้นคุก เพื่อไม่ให้มันในนู่นนี่นี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
เพราะเขาเชื่อว่าอยู่ภายใต้การควบคุมเนี่ย มันผลิตใช่ไหมสารเสพติดที่มันอาจจะมีคุณภาพมากกว่าควบคุมได้
ครับ
แล้วก็ทำให้ด้านมืดของเศรษฐกิจเขาเรียกว่าใต้ดินต่างๆเนี่ยที่มันเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมมันถูกลดทอนความสำคัญลง
ครับ
ด้านหนึ่งคุณทำสิ่งนี้แต่อีกด้านหนึ่งคุณบอกเพิ่มจากหนึ่งเม็ดเป็นสองเม็ดเนี่ยจากผู้เสพกลายเป็นผู้ขายเนี่ย
อืม
คือมันก็ขัดกับ หลักการที่พี่ทำเรื่องกัญชาปะวะ
ขัดโคตรขัดเลย
คืองง
คือเขาเขา
ว่า
คือ
ผมก็เลยคิดว่าหลักการเขาไม่ใช่เรื่องกัญชาหรือเรื่องลดความเป็นอาชญากรรมของกัญชาละ
เออ
ครับ
เขาใช้ คนอยู่ในคุกอยากได้แออัดเท่าเดิมเอากัญชาออกเอายาบ้าเข้า
เออ
<laughs>
คือประหลาด
ใช่ไหม
นะ
คือไปคุยกันให้ซะให้ดีก่อนว่าหลักการที่คุณทำกัญชาเนี่ยมันคือเรื่องอะไร
ไม่
เพื่ออะไร
กันแน่
หลายคนกลัวเรื่องพูดจริงนะฮะคือตอนนี้มันเป็นข่าวรายวันเลยครับนะฮะเขาบอกใช่ไหมทหารตำรวจพระและเอกชีพนะ ครูไม่ใช่ปะใช่ปะผมจำไม่ได้ละคือตอนนี้มันกลายเป็นว่ามันอาจจะเป็นการเปิดช่องให้ตำรวจเนี่ย มีการพูดง่ายๆคือการยัดยาได้ง่ายขึ้นหรือเปล่านี่คือหลายคนกลัวถูกไหม เพราะสองเม็ดก็กลายเป็นผู้ขายไปแล้วอะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วคนก็ไม่ไว้ใจกระบวนการยุติธรรมไทยด้วยนะพูดตรงๆตอนนี้
แล้วและและอีกด้านหนึ่งสิ่งที่คุณควรจะต้องไขไปพร้อมๆกันถ้าคุณต้องการที่จะให้ฝั่งประชาชนเขาพูดง่ายคุณจะไปเพิ่มโทษอ่ะ
มัน อืม ครับ
ในขณะเดียวกันน่ะรัฐมันเพิ่มประสิทธิภาพในการปราบปรามได้มากน้อยแค่ไหน คุณไปไล่จับไล่นู่นไล่เนี่ยคุณคุณทำได้แค่ไหนอาถามงี้ก่อน
ครับ
เต็มประเทศอยู่แล้วอะ
ครับ
ฮะ
ที่ผ่านมาแปดปีคุณทำอะไรอะแล้วขอโทษนะนี่คือสิ่งที่อย่างน้อยนะพลเอกประยุทธ์อ้างอยู่ตลอดว่านี่คือความสามารถของตัวเองคือเรื่องความมั่นคงนะ
ครับ
คุณยังทำไม่ได้เลยปล่อยปละละเลยจนมาถึงขนาดนี้
อืม นะฮะ
เขาอาจจะอยากให้
เออ
เลย
คนเสพยาบ้าลดลงไปใช้กัญชามากขึ้น
อืม
มากแทนอะไรเงี้ยเขาก็คุยด้วยนะ
ครับ
นะ
ว่าคนเสพยาบ้าลดลงด้วยนะ
ใช่ไหม
เพราะว่าคนมาหันมากัญชามากขึ้น
อืม
<laughs> ถูกเออพูดถึงเมื่อกี้พูดถึงพลเอกประยุทธ์ขึ้นมาเนี่ยเขาไปหาเสียงบอกจะอยู่ต่อใช่ไหม
ฮะ
สารงานต่อ จะสนุกมากนะเขาจะด่ารัฐบาลนี้ด้วยนะบอกว่า <laughs> ให้เข้ามาแก้ปัญหาที่รัฐบาลนี้ทำไว้นะเหมือนตอนสมัยปีหกสอง
เดี๋ยวพูดเชื่อดิ
<laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวก็พูดเดี๋ยวก็หลุด
เออเพราะรัฐเพราะรัฐบาลหน้าจะไม่มีประวิตรแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมเออผมจะได้ไปอิสระมากขึ้น
ใช่ไหมเออ นะ
ใช่ไหม
ไม่แล้วคุณจะเอาอะไรตอนนั้นเขาก็บอกเขาไม่เอาประยุทธ์เลือกตั้งคราวที่แล้วอ่ะเขาก็ไม่สืบทอดอำนาจจำไม่ได้เหรอแล้วพอได้ปุ๊บเขาเข้าร่วมรัฐบาล
ครับครับ อ๋อใช่ไหม อันนี้พูดถึงคนอนุทินใช่ไหม
อืม
ก็อ่ะมันมีอีกเรื่องหนึ่งของ
เออแต่รอบนี้คุณอนุทินบอกเคยพร้อมเป็นนายกนะ
อ่าพร้อมแล้วใช่ไหมฮะเป็นนายกรัฐมนตรี
เออผมเห็นแกอ้อมแม่แม่มาตลอดเลยนะว่า
คนที่สามสิบ
ปูทางละมั่งเห็นว่าป้ายเขาพรึบเลยนี่
เออ อ่า
อ่ะทีนี้ป้าพอป้ายพรึบมันเป็นอย่างนี้ไม่มี Facebook ของชมรมแพทย์ชนบทใช่ไหมฮะ โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าป้ายพรึบทั่วไทยเพื่อเอื้อหาเสียงใช่ไหมนะโดยป้ายในรูปแบบเดียวกันนี้ก็คือภาพที่เขาโพสต์ใช่ไหมฮะ
อืม
ประกาศนโยบายผู้สูงอายุของกระทรวงสาธารณสุขนโยบายที่ประกาศนะฮะ เด่นไหมหรือว่ารูปรัฐมนตรีเด่นกว่ากันแน่คิดเอาเอง
อืม
ป้ายนี้มีเป้าหมายขึ้นพรึบพร้อมกันในหนึ่งวันทั้งที่กระทรวงสาธารณสุข นะครับมีสาธารณสุขจังหวัดทุกจังหวัดเจ็ดสิบหกแห่งโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลชุมชนร่วมพันแห่งสาธารณสุขอำเภออีกแปดร้อยแห่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกือบหมื่นแห่ง
อืม
ในระดับจังหวัดขึ้นไปติดครบส่งงานรายงานเป็นภาพเรียบร้อย
นะ อืม
นะครับนะฮะนี่ก็
อ๋อที่มันเป็นไอ้แชทหลุดมานี่ใช่ไหมบอกป้ายไวนิลอย่างเดียวเนี่ยนะฮะอย่างน้อยเนี่ยแผ่นละ
ฮะ
สองพัน บาทหากทุกแห่งติดหมด หนึ่งหมื่น แผ่นก็เป็นเงิน ยี่สิบ ล้านบาทคนสั่งไม่ได้จ่ายแต่หน่วยงานจ่ายกันเองจากภาษีประชาชน
นี่
กรณีการสั่งการให้มีการติดป้ายพรึบเนี่ยเข้าข่ายการหาเสียงหรือไม่ใครๆก็เห็น และตอบได้ว่าชัดแจ้งนะหากรณรงค์นโยบายในช่วงหนึ่งร้อยแปดสิบวันก่อนการเลือกตั้งทำได้ไหม
ครับ
สิ่งที่ควรจะเป็นคืออะไรนะคำตอบคือง่ายๆและอดีตที่ผ่านมาก็ทำมาแล้วคือเอารูปของผู้บริหารระดับจังหวัดโรงพยาบาลหรือตำบลขึ้นมาในไวนิลแทนรูปรัฐมนตรี ฝากทางกกตพิจารณาด่วนนะนี่คือการกระทำที่ผิดระเบียบว่าด้วยการเลือกตั้งของกกตหรือไม่ที่แน่ๆเจตนานั้นแอบแฝงไม่บริสุทธิ์แน่
เห็นคุณอนุทินชี้แจงในบางสื่อแล้ว
เออแล้วทำไมกกตเขาไม่ไอ้นี่เลยพี่
อ๋อใครๆก็ทำกัน
ว่าภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยนะ
ฮะไม่
ถ้าคุณมีตำแหน่งอำนาจทางการเมือง
เขาไม่มีชื่อพรรคภูมิใจไทยเขามีแต่ชื่อรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข
อ๋อ
อ๋อแต่แค่มาช่วงนี้พอดี
อ่า อันนี้ก็แฟร์นะนะ
แต่มาช่วงนี้พอดี
ใช่แต่มามาช่วงนี้พอดีนะแล้วขึ้นวันเดียวกันพร้อมกันพลึบเลยนะ
เพราะฉะนั้นกกตเนี่ยผมว่าต้องไปเพิ่มกฎอะ ต้องไปเพิ่มพรบตรงนี้แล้วคุณต้องชัดเจนนะถ้าคุณจะมาหยุมหยิมเรื่องแบบนี้ก็ต้องชัดเจนเลยนะ
ไม่ ใช่ไหม
ไม่ผมว่า
เออ
ว่าใครอยู่ในอำนาจเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบวันห้ามขึ้นรูป
อย่าลืมว่า ใช่ไหมอะไรอย่างนั้น
ยกเว้นป้ายหาเสียงของพรรคตัวเอง อ่า
เออ
ผมผมว่าอย่างเอาแบบฟ้องกันแบบชมรมแพทย์ชนบทนี่แหละดีแล้ว
เอาไหม
ครับ
เออ
ทำให้ประชาชนรู้กันทั่วไปว่าเขาใช้จังหวะที่ช่วงใกล้จะเลือกตั้งเนี่ย
หาเสียงนะ
หาเสียงโดยใช้เงินของรัฐ
ครับ
ไม่ว่าจะทำได้โดยมีอำนาจอะไรก็แต่ก็ให้ประชาชนตัดสินละกัน
ครับ
ว่าคุณจะเอาคนแบบนี้เป็นรัฐบาลหน้าหรือเปล่า
ครับตกลงแล้วเมื่อกี้ที่คุณอนุทินชี้แจงเขาบอกว่าอะไรนะใครๆก็ทำ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
ผมฟังข่าวแวบๆมานะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ปกติก็ต้องประชาสัมพันธ์งานอยู่แล้ว
ใช่เห็นไปเพชรบูรณ์ก็มีภาพพลเอกประวิตรมีอะไรใช่ไหมตอนไปดูเรื่องน้ำแต่อย่างที่อาจารย์วิโรจน์บอกถูก
อืม
อืม
เลยนะฮะคือถ้าจะใช้มาตรฐานนี้ควรใช้มาตรฐานเดียวกันนะ
ฮะ
ถึงแม้จะไม่ได้ขึ้นชื่อพรรคก็ตามแหละแหมแต่มันมาช่วงนี้เนาะ
อืม
นะครับจะมีเลือกตั้งอยู่
คือ
สองสาม เดือนข้างหน้าอยู่แล้วอะ
นะ
ไม่เนียนหรอก
เนาะ อืม
ชาวบ้านรู้
ใจไทย รุกหนักบุกเมืองหลวงอนุทินเนี่ยคุณอนุทินเนี่ยนะฮะประกาศทำสงครามยาเสพติด
อ่า โหเมื่อกี้ โอ้โห
ยังไงเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็โอ้โหขนาดซูเปอร์โพลบอกว่าแกแบบนำโด่งอะไรอย่างงี้ในกรุงเทพสามเท่าไหร่นะ
ครับ ใช่ไหมเว้ยนั่นไปนั่นคุณประยุทธ์สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคุณอนุทินยี่สิบกว่า
คะแนนสูงนะ แล้วคุณประยุทธ์แต่คุณอนุทินก็ได้ยี่สิบกว่า
คืออย่างนี้
ยี่สิบกว่า
ก็คือโพลแหมก็ไม่อยากจะไปวิจารณ์โพลเขาเดี๋ยวก็หาว่า
หนึ่งในสี่นะ
ไม่ได้ไปคุยกับประชาชนเออไม่แล้ว
ยี่สิบกว่านี่คือหนึ่งในสี่นะ
คุณอนุทินคุณประยุทธ์บวกกันนี่แลนสไลด์เลยนั่นในกรุงเทพมันผมว่ามันมันเนาะ
เออ นะ เพราะว่าเอาเข้าจริงเขามีแต่วิเคราะห์กันว่าแลนด์สไลด์ที่น่าจะก้าวไกลแลนด์สไลด์ที่กรุงเทพมากกว่า
<laughs> มันเอ๊ะหรือเปล่า เออก้าวไกลเพื่อไทยเงี้ยเออถ้ามันเกินหกสิบเงี้ยเออผมเข้าใจนะ
เออ นะ
นะครับนี่ไปอนุทินบวกประยุทธ์เนี่ยอ่ะคุณอนุทิน นะครับที่มีประเด็นก็คือ ไอ้เรื่องของ
คุณพุทธิพงศ์คุณพุทธิพงศ์เขายืนยันนโยบายภูมิใจไทยว่าจะไม่ใช่นโยบายขายฝัน
อ่ะคุณพุทธิพงศ์ก่อนไหม
พูดแล้วทำ ก็เนี่ยฮะก็โจมตีพรรคว่าพรรคอื่นๆนะว่ามีพรรคการเมืองไหนที่หาเสียงไว้ว่าบางพรรคบอกว่าค่าแรงวันละเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทเนี่ยถามว่าทำได้หรือไม่ครับเป็นรัฐบาลทำไม่ได้เดี๋ยวจะไปทวงเดี๋ยวจะพาคนไปทวง
อ๋อนี่คุณพุทธิพงศ์บอกนะ
นะฮะ โทษนะฮะคุณพุทธิพงศ์ตอนที่คุณจะปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งเนี่ยแปดปีแล้วโทษนะฮะผมทวงอยู่พวกคุณยังไม่ตอบเลย
มีคนเสนอด้วยเหรอ
ครับ
นะฮะ มีฟ้องด้วยนะ
นะฮะ
ไปถามแล้วเดี๋ยวโดนฟ้องนะคุณ
ครับไม่แต่คุณพุทธิพงศ์เขาบอกเนี่ยแม้เราลงมาแก้ไขปัญหาเลิกโม้เลิกฝันเพราะเข้าใจคนกรุงเทพเอาปัญหามาทำเป็นนโยบายอะ
แม่ นะ คือยี่สามร้อยเนี่ยเขาอ้างเขาก็ทำได้ตอนที่พวกคุณเป็นฝ่ายค้านอยู่ไม่ใช่เหรอ
ครับ ครับ
ถูกไหมฮะแล้วพวกคุณทำอะไรได้บ้างฮะ
ครับ นั่นน่ะสิฮะ
พรรคคุณเคยขึ้นค่าแรงให้ประชาชนของคนในประเทศนี้ได้ไหมฮะ
ครับ
นะไม่ได้หมายถึงอยู่กับภูมิใจไทยนะตอนอยู่พี่อยู่กับประชาธิปัตย์อยู่กับพลังประชารัฐอะไรเนี่ย
ครับ
นะฮะ
ก็
อืม
คุณอนุทินก็มีการขึ้นเวทีปราศัยในช่วงเย็น
แล้วอีกอย่างนะอันนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่ง ที่คุณพุทธิพงศ์บอกว่าเป็นนโยบายที่ทำได้เนี่ยมันทำได้อยู่แล้วฮะเพราะมันเป็นนโยบายที่ไม่ได้แกะแตะปัญหาเชิงโครงสร้างเลย
ครับ
มีตู้น้ำดื่มแจกอะไรนะแจกเงินกู้เพื่อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โทษนะก็ทำได้ดิว่ามันไม่ได้ยากนี่ ใช่ป่ะแต่ตรงที่ยากก็คือคุณจะขับเคลื่อนประเทศนี้โดยการปรับโครงสร้างเนี่ยไม่ให้มันจมปลัก
ครับ อืม
ไม่ต้องแจกแบบนี้ตลอดกาลเนี่ยจะทำอย่างไร
ครับ
ไม่ได้ยากเลยนะ เหรอมันยากไงก็คือเรื่องใหญ่ๆคุณไม่คิดไง
ครับ
คุณคิดเรื่องบ้าๆอย่างนี้ผมก็คิดได้มันไม่ได้ยากอะไร
ฮะ
เป็นไงฮะ
ถูกไหม
นั่งยิ้ม
เปล่าผม
แล้วขอโทษแล้วถ้าคุณทำไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะไปทวง
เออ
นะฮะ
เลิก
คุณ
สันดานนกหวีด
โม้เลิกฝัน
ผม
นะแม่
เออคือคุณพุทธพงษ์เนี่ยพูดแซะแบบถึงพรรคการเมืองบางพรรคอะ
อืม
ระดับที่เป็นกองทุน เอ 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 บวกอะ
อืม
กับ Forex อะ
ครับ
คือนึกออกไหม Forex เขามาวิจารณ์กองทุน
ครับครับ
เอ เอ บวกอะ
อืม
อืม
มันก็เลยผมก็เลยขำ